แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตาและมันดีไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว อ้าวทุกคนร้องพร้อมกันนะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตาและมันก็ไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตาและมันก็ไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว